ครับช็อตนี้จะโดนหรือเปล่าเพื่อนๆลุ้นกันครับ หนึ่งสอง โอ้โหโดนไก่ <laughs> เฮ้ย นั่นมันคือสกิบิดี้ตัวจริงเจ้าเปา
ไอ้ตู ดีนะหลบทันหลบทัน
โอ้ยหลบทันเลยโอ้โหรอดไปครับรอดไปครับ
พังล่าง
เฮ้ยพังแล้วพังแล้วพังแล้วแรงมากครับโอ้สีม่วงโดนชนกระเด็นกระเด็นเฮ้ยโอ้โหโอ้โหตอนนี้เกิดการต่อสู้กันโอ้ยชนแล้วชนแล้ว
ไม่สะทกสะทวนครับ
ดีครับเพื่อนๆวันนี้เรากลับมาพบกับช่อง pao story เช่นเคยครับวันนี้เราจะมาทำอะไรครับเจ้าเปาครับ
ยิงสกิบิดี้ด้วยหนังกระตัก
โอเคครับวันนี้เป็นศึก ยิงสกิบิดี้เหล่านี้ครับด้วยหนังสติ๊กครับ
อันนี้ยากไอ้ผู้ที่พิงอ่ะที่พิงยาก
อ๋อเจ้าเปาบอกว่าอันที่พิงเนี่ยยากก็คือเราจะมีสกิบิดี้นะเรียงอยู่นี่เห็นไหมมีเยอะเลยนะมีสกิบิดี้3หัวนะครับ
เดี๋ยวจะยิงตัวนี้ให้ headshot ตรงกลางเลย
สกิบิดี้ตำรวจตัวเขียว ตัวนี้นี่คือแบบถ้าใครยิงได้คะแนน10คะแนนตัวที่เหลือได้5คะแนนนะไหม
แล้วพ่อ
โอเค
จะยิงได้
ก็ไม่เป็นไรก็ผัดกันไงนี่แล้วก็ข้างล่างครับก็จะมีพวก
Okay.
TV Man นะครับแล้วก็เอ้ย Cameraman แล้วก็
เดี๋ยวหนูจะยิงสองตัวนี้ให้
มี Projector Man
headshot เลยเดี๋ยวจะยิงสองตัวนี้ให้ headshot
แล้วก็นี่สกิบิดี้ยักษ์โอเคครับนี่
เดี๋ยวจะยิงสองตัวนี้ให้ headshot
อ๋อ headshot เลยเหรอนี่เดี๋ยวเจ้าเปาบอกว่าจะยิงให้ headshot เลยครับโอเคพร้อมไหม อ่ะโอเคพร้อมแล้วนะครับไหนขอดูอุปกรณ์หน่อย นี่ก็คือหนังสติ๊กของเรานะครับโอ้โห เป็นหนังสติ๊กไทยประดิษฐ์นะครับ
Yes.
ก็เด็กๆถ้าเล่นก็ระมัดระวังด้วยนะครับเวลาที่เราเล่นหนังสติ๊กแบบนี้ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลครับอ่ะไป
นั่นไง
พร้อมแล้วครับ นี่ตำแหน่งตรงนี้ครับแล้วก็อันนี้ก็คือลูกกระสุนของเรานะครับลูกกระสุนของเรา
ลูกกระสุนเอาเล็กๆด้วยนี่ทำยังไง
โอเคครับอ่ะมาครับเริ่มครับ อันแรกครับเล็งครับไปชุบไม่โดนครับ
เอาไปแล้ว
ครับไปครับ ดูครับนี่เล็งจากด้านหลังเจ้าเปานะครับ เต็มตัว
Okay.
วึบ เฉียดไปนิดเดียวครับเพื่อนๆไปโดนต้นไม้ฝั่งนู้นครับเอาไม่
ไปโดนต้นไม้ โคตรแม่นเลย
Okay.
เล็งยิงโอ้โหยังไม่โดนครับ โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวดูว่าจะได้ headshot หรือเปล่าครับ หนึ่งสองเฮ้ยไม่ headshot ครับ
ทางเทคนิคก็คือทุกคนเมื่อกี้ผิดทางเทคนิคก็คือเนี่ยดูดิพอยิงครั้งเดียวตัวใหญ่ headshot เลยพังหมดเลย
ไปครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับเดี๋ยวดูว่าจะโดนไหมนะครับฮึบไม่โดน
แต่หนูไปไกล
ตัวฮึบยังไม่โดนครับเพื่อนๆเอามาเอาใจช่วยเจ้าเปานะครับว่าจะยิงโดนหรือเปล่านะครับ
Okay.
นั่นแหละ เล็งด้วยเล็งด้วย ฮึบโอเคครับตอนนี้เจ้าเปาไปฝึกฝนมาใหม่นะครับนี่ อุ้ยคราวนี้เริ่มแรงขึ้นแล้วครับไปตรงนี้ไปตรงนี้ไปใกล้ๆนิดนึงครับ เอาละครับตอนนี้ จัดการถัดไปเอาลูกไว้ตรงกลางนะครับ เอาไม้กั้นไว้โอ้โห เฉียดไปนิดเดียวครับยัง
ถ้าเกิดหนู headshot
2 3โอ้โหแรงมากครับเพื่อนๆเห็นไหมกระสุนนะครับเต็มตัว นั่งลงนะครับแล้วยิงโอ้โหเกือบโดนผีเสื้อ
ได้หลักร้อยเลยนะ
โอเคครับครับช็อตนี้จะโดนหรือเปล่าเพื่อนๆลุ้นกันครับ1 2โอ้โหโดนไก่ โดนไก่
ตั้งใจเล็งที่ไก่
อ๋อตั้งใจเล็งที่ไก่เลยใช่ไหมโอเค
ถ้าหนูมุดเข้ารูนั้นได้ไหม
ไม่ได้
มุด รูนั้น ได้กี่คะแนนนะ
100คะแนนเดี๋ยวเจ้าเปาบอกว่าจะยิงเข้ารูตรงนั้นเลยครับเดี๋ยวจะได้100คะแนน
ถ้าแบบรูยาวเลย
ช็อตถัดไปเดี๋ยวคุณพ่อจะขออนุญาตลองมากครับ
เดี๋ยวซูมก่อนซูมก่อนซูมยังโอเคซูมก่อน
สูงแล้วครับ
โอเคพอยิงเลยนะ
เอาละครับเอาตัวไหนก่อนนะครับ
เอาตัวและเอาตัวหบนเอาเข้ารูเลย
เอาตัวบนก่อนนะครับ
เอาเข้ารูเลยเข้ารูเลย
ตัวบนก่อนนะครับ เฮ้อ
โอ้ยได้ใหญ่
จะเอาตัวบนก่อนนะครับ1 2 3เรียบร้อยครับเพื่อนๆชี้เลย
โอ้ยตัวเอาเข้ารูเลยเข้ารูเลย
เอาเข้ารูเลยครับเอาเข้ารูนะครับ
เอาเข้ารูยาวเลยนะ
เข้ารูยาวนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับกล่องเจ้าเปาเป็นรูไปแล้วครับ นี่เกาะก็เอาไม่อยู่ครับนี่สังเกตนะครับ เกาะเราก็เอาไม่อยู่ครับเพราะว่าโดนตรงนี้เป็นรูไปเลยนะครับเอาแล้วไอ้ตัว Skibidi ตัวสามหัวไปไหนแล้วครับ เฮ้ยกระเด็นไปไหนเลยไม่รู้ว่าเพื่อนๆเฮ้ย Skibidi สามหัวแล้ววะ มันแรงจัดเลยเหรอ โอ้ หายไปเลยครับเพื่อนๆเฮ้ย
อยู่ในนี้เปล่า
นั่นมันคือ Skibidi ตัวจริงเจ้าเปา เอ้าหายไปแล้ว
เข้าไปในนี้
โอ้มีก้อนหินยังอยู่ในนี้เลยนะเดี๋ยวไปตามหา Skibidi สามหัวแล้วก่อนครับ เมื่อกี้เรายิง headshot ไปนะครับ เพื่อนๆเจอไหม
มันไม่ได้อยู่ใกล้ๆแล้ว
โอเคเดินไปดูหน่อยครับ เดี๋ยวไปดูว่าอยู่ไหนครับ โห เดี๋ยวดูหน้ามันก่อนว่าหน้ามันถูกยิงเป็นไงบ้างครับ โอ้ไม่เป็นอะไรครับเพื่อนๆโอ
ก็มันเป็นเหล็กอ่ะ มันเป็นพลาสติกหก
้ ค่อนข้างแข็งอยู่นะเพื่อนๆ
แข็งอยู่
โอเค รอดไปนะครับไอตัวนี้
แต่ headshot ไปไกลอยู่เหมือนกัน
ที่เจ้าเปาเข้าไปได้นะ
หนา
เดี๋ยวเจ้าเปาเข้าไปให้เพื่อนๆดูสิว่าเข้าได้ไหม
โอ้เจ็บ
โอเคนี่มันเข้าได้นะเพื่อนๆนี่เข้ามาจากทางนี้ครับ นี่แล้วเจ้าเปาก็เข้ามานี่เห็นหน้าเจ้าเปาไหม
มาได้
มันเป็นบ้านนะครับอันเนี้ย เจ้าเปาเข้ามาได้ครับเหมือนเป็นรถถังมีปืนตรงนี้ด้วยครับนี่ยัดลูกกระสุนปืนเข้าไป
โอ้ข้างในเป็นรูเลย
จู โอเคเดี๋ยวลองยิง Skibidi ออกมาครับยิงออกมาทางกล่องได้ไหม
ไม่ได้
ตัวนี้น่าจะได้ตัวนี้น่าจะได้
ตัวเล็ก ตัวนี้น่าจะได้
โอเค ออกมาเลยเจ้า Skibidi คือตุ้ม นี่ Skibidi พ่นออกมา เสร็จแล้วเจ้าเปาก็ล้มลงนอน <laughs>
หนูเข้าได้พอดี
ในนี้เต็มเลยนะครับที่เรายิงเมื่อกี้เนี้ยครับ
นี่กันด้วยหิน
อ๋อนี่เจ้าเปาบอกว่ารูที่คุณพ่อยิงเมื่อกี้เอาหินกันไว้น่าจะใช้ได้โหแล้วดูดิ เกาะเจ้าเปามีหนามด้วยนะเนี่ยเพื่อนๆเห็นหนามไหมมีหนามโผล่ออกมาจากตรงนี้ครับ
เอาหล่น
โอเคโอเค อ่ะโอเค ก็คลิปนี้ก็คงพอเท่านี้ครับอ่ะเจ้าเปาอยู่ไหน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย paostory ได้บ้างบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะบ๊ายบาย
ครับเพื่อนๆวันนี้ เรามาเล่นเบเบ
โอเคครับ
กับ เบเบอันเก่าที่ผม
อ๋ออันนี้ของเจ้าเปาซื้อมาแล้วล่ะครับ
พังนิดหนึ่ง
อ๋อพักนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราซื้อเบเบดมาครับซื้อมาใหม่นี่ของพ่อเป็นรูปมังกรครับมังกรหรือม้าเนี่ย
สีก็ถลอกนิดหนึ่ง ไม่ใช่ม้า
เป็นม้าเหรอแล้วไหนของเปาอะ
หนูเป็นรูปหมาสามหัว
ของเปาเป็นรูปอะไรครับ
ผิดด้าน
โอ้เอาผิดด้านหัวกลับหัวกันโอ้
ดูดีๆ
คือของเจ้าเปาอ่ะเป็นรูปหมาสามหัวครับสีทองนะของคุณพ่อเป็นสีฟ้าวันนี้เราจะมาประชันกันในหม้อสุกี้อันนี้
แม่ เอามาแกะกันเลย
โอเคอ่ะแกะเลยครับแกะเลยครับว่าข้างในอันนี้ซื้อมา30 บาทนะครับเดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้าง
ถูกกว่าของหนูอีกสี่
ใช่อ๋อเขาก็จะมีนี่
นี่
ตัวแบบ ปล่อยเบเบดออกมาเขาเรียกว่าอะไรเพราะไม่รู้จักเหมือนกันนะ
อัน นี้คือของที่ไม่สำคัญ
อ๋อโอเคโอเคไหนแกะอุปกรณ์ออกมาดูว่ามีอะไรบ้างครับ
อ๋อ
อ่ะเทก่อนเทก่อนอ้าวแล้วอันนี้มีไว้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
โอ้อันนี้เพื่อนๆคุณพ่อก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ
นี่ไงพ่อ
ใครรู้จักคอมเมนต์ได้ด้วยว่ามันคืออะไรกันแน่อ่ะเดี๋ยวให้เจ้าเปาประกอบให้คุณพ่อนะครับ
หนูเรียกเบเบดไอตัวพระเอกว่าชิบะ
โอ้
ก็ไม่หมายถึงว่ามันอ่อนมาก
ตอนนี้เขากำลังฮิตกันเลยใช่ไหมเบเบดเนี่ย
ใช่
โอเคครับ นี่ครับอันนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เอ้ยของพ่ออาจจะไม่ได้เปรียบ
ของพ่อก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ของพ่อจะไม่ได้เปรียบอ่ะ
โอ้ของเจ้าเปาอ่ะเป็นเหล็กจริงๆนะครับแต่ว่าของคุณพ่อเป็นแบบเป็นพลาสติกครับก็อาจจะสู้เจ้าเปาไม่ได้
เหล็กนิดหนึ่งเหล็กนิดหนึ่ง
อ๋ออันนี้มันบางกว่าครับอันนี้มันบางกว่าอ๋อโอเคของเจ้าเปาจะแข็งกว่าอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองกันก่อนนะครับ
ของหนูใหญ่เลย
ได้ครับ
อันนี้ของพ่อลืมไป
นี่อันนี้คือสนามประลองของเรานะครับก็คือกะละมังอ่ะเดี๋ยวให้เจ้าเปาลองของเจ้าเปาก่อนนะครับว่าแรงแค่ไหน
ตรงนั้นดูด้วย
โอเคโอเคโอเคอันนี้ก็คือสนามประลองของเรา
อ้าวอันนี้ ไม่ต้องพูดก็ได้
โอ้ยแพ้เลยนะแพ้เลยเนี่ยแพ้เลยอยู่ดีๆออกไปข้างนอกนี่แพ้เลยนะครับ โอเคครับเป็นเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคใช่ไหมครับ โอ้ยผิดพลาดทางเทคนิคอีกรอบ เดี๋ยวเจ้าเปาจะลอง ปล่อยให้ดูนะครับเบเบดอันแรกครับ เตรียมตัวโอเคครับ
ตัก
จะหมุนไปอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูของคุณพ่อบ้างนะครับ
สักหนึ่ง
2 1 ไป เอาละครับตอนนี้เกิดการต่อสู้กันแล้วครับโอ้โหสีม่วงวิ่งเร็วมาก โอ้สีเหลืองโอ้โหเบียดสีม่วงไปเบียดนิ่งนึง ไม่เป็นไรครับยังสีม่วงว่าไง
จะยืนนิ่งๆให้ไหม
สีม่วงวิ่งวงใดครับโอ้โหสีเหลืองวนข้างนอกแต่โดนจะไหมวันเนี้ย
เหมือนทั้งคู่แพ้อะ
ยัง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  เฮ้ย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 เอ้ย
เดี๋ ยวก็ให้พ่อหมดไป
เอ้ย
ของหนูเดี๋ยวให้พ่อหมดไป
เอ้ยใครจะหมดก่อนกันครับตอนนี้ไม่ชนกันครับแต่ดูว่าใครจะนานกว่าครับ ใครจะหมดก่อนเย้
แค่มันชน
ตัวเล็กแต่ก็ชนะครับก็เสมอกันไปนะครับเดี๋ยวดูรอบถัดไปครับเพื่อนๆ
3 2
2 1รอบนี้แรงมากครับโอ้สีม่วงโดนชนกระเด็นกระเด็นเฮ้ยโอ้โหโอ้โหตอนนี้
ไม่สะท
เกิดการต่อสู้กันโอ้ยชนแล้วชนแล้ว
บสะเทือนครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยสีม่วงว่าไงสีม่วง
ไม่สะทบสะเทือนครับ ไม่สะทบสะเทือนครับ
สีม่วงสีม่วงโดนไหมตายไหมตายไหมตายไหม
ไม่สะทบสะเทือนครับ
เอ้ย สีม่วงแพ้ไปครับ
หยุดไปเลย
อันนี้เจ้าเปานำไปครับโหหยุดยากมากครับ ของสีเหลืองเจ้าเปานี่แบบว่าโหโคตรนานละ
เฮ้ยหยุดดิ ปวดแล้ว
รอบใหม่ครับโหชนกันโอ้โหตอนนี้แบบโอ้โหโอ้โหสีม่วงยังไงชนขอบอย่างเดียวโอ้โหกระเด็นเลยครับ
ปัง ของหนูส่วนใหญ่ชอบวนมากกว่า
โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้หนูตีครั้งเดียวเกือบครั้ง
ตายเลยอะ จัดการไปอีกแล้วครับ
หยุดไป
โห รอบนี้ต่อไปครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
จะเป่า3 ตัวมาดิครับมาดิครับ
นะครับรอบใหม่มาอีกแล้วครับตอนนี้ สีม่วงโอ้โหสีม่วงโดนชนทีกระเด็นกระดอนครับ
ทำไมของหนูมันชอบวนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เอ้ยเอ้ยเอ้ยสีม่วงสีม่วงโอ้โหชนอีกทีเรียบร้อยครับ
ปัง
ยังไม่ทันได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูโอ้โหยังมีการซ้ำอีก
ปัง
โอเคครับวันนี้เราก็มาเล่นเบเบ้กันเป็นไงเจ้าป่ะ
4 ต่อ 3 4 ต่อ 0 4 ต่อ 1
4-1ครับ4-1โอเคครับเสมอ1นะครับเปาชนะ4นะครับเสมอ1เกมแล้วก็คุณพ่อชนะ1เกมครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆเราจะมารีวิวนี่
โอเคครับวันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันนะ โอ้โห อันนี้เพื่อนๆน่าจะจำได้ครับ ก็คือเจ้าหนูแฮมตี้ของเจ้าเปาครับ
พ่อ เราระวังด้วยนะ
ซึ่งตอนนี้มันน่ะ
เดี๋ยวจะให้
หลับครับเพื่อนๆตื่นแล้ว ดูดิเพื่อนๆมันจะชอบทำเป็นตัวกลมๆนะ ถ้าใครสังเกตให้ดี
มาดื่มน้ำแล้วมาดื่มเห็นลิ้นไหม
นี่ก็คือวิธีกินน้ำของมันครับ เฮ้ยไม่ใช่เราไม่ได้มารีวิวอันนี้โอ้โหเพื่อนๆก็ดูกันเพลินเลย
โอ๊ย
แล้วตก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 โอเคครับวันนี้เรามีอย่างอื่นที่จะมารีวิวกัน นั่นก็คือ
นี่100 บล็อกมาครับ
เฮ้ย อะไรครับ อันนี้ก็คือของที่เราเพิ่งสั่งมาครับ
แต่หนูงงอ่ะเขาบอกว่า1
คือบล็อกแม่เหล็กเลโก้ Minecraft ครับเอาละครับ 3 2 1ไปขึ้นมา
3 2
เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้าง
มี TNT ด้วย
เฮ้ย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 
มี TNT ด้วยพ่อ
นี่
เฮ้ยมี TNT ด้วยมี TNT บล็อกโ
เพื่อน ใช่ โหนี่เป็นบล็อกเลโก้นะเพื่อนๆ100 อันน่ะ
อ้มีเพชรด้วย มี redstone มี redstone มีรางรถไฟมี command block
อุ้ยจริงปะเนี่ย
มีแร่ด้วย
โอเคโอเคเดี๋ยวให้เจ้าเปาแนะนำดูนะ
มีตัวหกด้วย
โหแล้วก็มีตัวเป็นเลโก้นะ
หนูมีตัวธนูด้วยธนู
1 2 3 4 5 6 7
มา บางตัวซ้ำกันเลย
8 9 ตัวเลย เฮ้ย
อันนี้โหดอันนี้ดู
อันนี้เป็นวิลเลจเจอร์เหรอตัวเนี้ย
น่าจะไม่รู้
โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่า
อันนี้ดูโหดอันนี้ดูโหด
เลโก้ที่เราได้มันมีอะไรบ้างตอนนี้เจ้าเปาประกอบมาแล้ว2ตัวนะครับนี่ก็คือตัวสีฟ้า1ตัวนะครับแล้วก็ตัวเอ้ยตัวนี้มันโหดมากเลยนะถือธนูเนี่ย
มาดูอันนี้ดู
อีกแพ็คเหรอ
อีแพ็ค
โอเคครับอันนี้ เจ้าเปาบอกว่าเอาไว้เปิดประตูครับโอเค
นี่ประตู Nether ประตู Nether
นี่เจ้าเปาสร้างประตู Nether ขึ้นมาครับคือที่เราซื้อมาวันนี้นะครับจะเป็นบล็อกเลโก้แม่เหล็กนะครับมันสามารถต่อกันได้แต่เดี๋ยวเราจะมาแนะนำก่อนว่ามันมีเป็นบล็อกแบบไหนกันบ้างนะครับ
มีไม้
โอ้โหเยอะเลยครับ
เยอะ
ก็คือบล็อกอันนี้ประกอบด้วยบล็อกตัวนี้100ตัวนะครับแล้วก็พวกเลโก้ที่เป็นตัวตุ๊กตาเนี่ยอีกทั้งหมด10อีก9ตัว
พ่อ
อันนี้ก็คือเอาไว้มงสำหรับมาริโอเฮ้ยไม่ใช่ ทำไมเรามีมาริโอได้ไงเนี่ยเฮ้ย
นี่บล็อกทรายอันนี้ทราย
แนะนำก่อน โอเคครับอันนี้จะเป็นบล็อกทรายนะครับ
อันนี้ไม่รู้แต่ว่าน่าจะเจ๋ง
อันนี้เจ๊ก
อันนี้ทองอันนี้ทอง
อ๋ออันนี้ทองนะถ้าสมมติว่าขุดได้
อันนี้ emerald ที่ชาวบ้านชอบ
อันนี้ emerald นะครับเจ้าเปาบอก
นี่รางรถไฟ
ไหนอันนี้เป็นรางรถไฟนะครับ
อันนี้ bedrock
อันนี้ bedrock นะครับเขาบอกว่ามันแข็งมากนะครับขุดไม่เข้าเลย
ขุดยากมาก อันนี้ก็คือ อันนี้นี่หิน
อันนี้หินนะครับเป็นบล็อก
อันนี้ก็ต้นไม้
อ๋ออันนี้เป็นดอกไม้ต้นไม้
นี่ก็ทองแบบอยู่ในนรก
โอ้อันนี้เป็นทองแบบอยู่ในนรกครับเจ้าเปาบอกครับ
นี่ของที่เขาเอาไว้สร้างในประตูสวรรค์
อ๋ออันนี้จะเอาไว้สร้างประตูสวรรค์ครับผม
ไม่รู้แต่เหมือนรังผึ้ง
<laughs> อันนี้คือรังผึ้งเหรอไม่ใช่มั้งเพราะว่า
ไม้บอกไม้
อันนี้จะเป็นบล็อกไม้
อันนี้ก็ไม่รู้มันไม่มีหรอกในไม้ครับ
อ๋อจะบอกอุ้ยอันนี้บล็อกหน้าต่างไง
ไม่แต่มันไม่มี
มันคือหน้าต่างไงถ้าเราสร้างบ้านอ่ะ
อันนี้คือเพชรสุดเจ๋ง
อ๋ออันนี้คือเพชรนะครับถ้าขุดไป
อันนี้บล็อกอันนี้ก็เป็นบล็อกที่สวย
อ๋ออันนี้จะเป็นอิฐบวกกับหญ้าใช่ไหม
อันใหญ่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ระเบิด
อ๋ออันนี้เราเอ้ย
ถ้าเอาไว้เยอะๆแล้วใช้จุดไฟอ่ะมันจะได้ระเบิดใหญ่มาก
อ๋อตัวนี้จะเป็นระเบิดเหรอ
นี่แร่อันหนึ่ง
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นแร่สีฟ้านะครับ
อันนี้หายากมากเลยเพชร
อ๋ออันนี้เป็นเพชรครับเจ้าพ่อบอกเนี่ย มีไหมมีอะไรที่เรายังไม่ได้แนะนำอีกไหม
มัน มี command block
อ๋ออันนี้เราเรียกว่า command block ครับคุณพ่อไม่รู้จักเลยนะเจ้าเปารู้จักคนเดียวเลยนะครับ
นี่คือบล็อกส่วนน้ำ
อ๋ออันนี้จะเป็นส่วนที่เป็นน้ำนะครับ
นี่ส่วนน้ำ อันนี้น้ำแข็ง
อ๋อ อันนี้ลาวาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้อันนี้นี่
อ๋อโอเคอันนี้คือบล็อกลาวานะครับเฮ้ยยังมีอันนี้ด้วยอันนี้ ยังไม่ได้แนะนำนี่บล็อกอะไร
command block ก็เหมือนกัน
อ๋อ command block เหรออ๋อแต่ว่าคนละสีกันใช่ไหม
คนละสี
โอ้อ่ะโอเคครับ
นี่ต่อเป็นแถววงกตเลย
เดี๋ยวเจ้าเปาจะต่อเป็นเขาวงกตแล้วเอาตัวละครเราอะ วิ่งเข้าไปเอาไหม โอเคครับเดี๋ยวยายเดี๋ยวคุณพ่อขออนุญาตประกอบไอตัวที่เป็นหุ่นยนต์มา
แล้วหนูก็ขอ
ตะลุยกันนะครับเดี๋ยวดูว่า6ตัวเดี๋ยวเจ้าเปาก็ขออนุญาตประกอบเป็น เขาวงกตก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปบุกตะลุยกันหาสมบัตินะครับก็ได้มาหลายตัวแล้วนะครับจะได้มาเป็นตัวนี้ นี่สวมธนูนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็สวมธนูเหมือนกันครับนี่ผมว่าให้ดู
พ่อจะเริ่มด้วยตัว
มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้อาวุธไม่เหมือนตัวอื่นนะอันนี้อาวุธตัวนี้เรียกว่าอะไรครับเจ้าเปาครับที่ขุดดินเหมือนกันนะครับส่วนอันนี้เรียกว่า pickaxe เหรอเนี่ยอันนี้ก็ตัวถัดมาครับมี pickaxe เหมือนกันนะครับอันนี้ตัวสีฟ้าสังเกตว่า2ตัวนี้จะคล้ายกันเนี่ย นะแต่ตัวหนึ่งถือธนูครับตัวหนึ่งถือ pickaxe ครับเจ้าเปาบอกนี่เห็นไหม นี่2ตัวนี้เป็นฝาแฝดกันหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ตัวถัดมาที่เราได้ครับตัวนี้จะเป็นตัวแบบถือดาบนะเพื่อนๆเห็นไหม
แล้วพ่อ
นี่อย่างเท่
สามารถทำแบบนี้
เราประกอบตัวละครของพวกเราเนี่ยเสร็จหมดเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครของเรานะครับ
พ่อจะเริ่มเป็นตัวนี้ก่อนแต่พ่อขุดพวกบล็อกหิน
นี้เดี๋ยวเราจะไปขุดหาแร่กันนะครับตึ๊ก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 กระโดดอึ๊บโอ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบทรงตัว
กระโดดได้สูงเท่าเต็ม
เกือบทรงตัวไม่ได้กระโดดกระโดดขึ้นมา
ถึงอันเนี้ย กระโดด
1 2 3อึ๊บอึ๊บโอ้
ขุดแล้วขุดแล้วดิ
ขุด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 โอ้ยโอ้ยอีเตอร์โอ้ยล่วงอ้าวตาย
พังก่อน ไม่ตาย
ไปเกิดใหม่เลย
ไม่ต้อง
โอเคครับตอนนี้ ทำอะไรโอ้โหตอนนี้เราไปขุด เฮ้ยขุดกล่องสมบัติมาได้ครับเพื่อนๆ
ง่ายง่าย
ไหนไหนไหนเปิดมายังไม่ได้เปิดกล่องสมบัติเลย
ได้ เปิดแล้ว
ได้อะไรอ่ะ
ได้ตัวนี้ที่ขุด
อ๋อได้ที่ขุดมาเหรอ
พวกนี้แหละ เคยทุบ
โอเคโอเคโอเคไปครับไปลุยต่อครับ
ง่าย
ตึ๊ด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  พอจับแค่นี้ตึ๊ดตึ๊ดเฮ้ยเฮ้ย
ผ่าได้เร็ว
หรือว่าผ่านได้แล้วผ่านได้แล้ว
ขุดขุดขุดเอ้ยได้แล้ว
ทำไง ขุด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 โอ๊ย ได้อะไรได้อะไร
ได้ระเบิด
โอ้ได้ระเบิดเอ้ย
ฟัน ไปตู้ ดีนะหลบทันหลบทันตู
โอ้ยรอดทันแล้วโอ้โหรอดไปครับรอดไปครับ
้ พังล่าง
เฮ้ยพังแล้วพังแล้วพังแล้วระวังนะระวังนะระวังนะอึดอึดอึดเฮ้ยได้ทองได้ทอง
ขุดขุดขุดก่อนขุดขุด ในท้องแล้วก็ขุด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 ได้เพชรได้เพชร
ไปได้เพชรอีกด้วยเปาจะสร้างประตู Nether ครับเพื่อบุกตะลุยไปอีกด่านหนึ่งนะครับ ไปครับเริ่มครับ สร้างประตู Nether ขึ้นมานะครับ
นี่คืออะไร
นี่คือบล็อกอันนี้มันจะเป็นแม่เหล็กนะเพื่อนๆเห็นไหมมันต่อกันได้นะครับสามารถเอามาต่อกันได้
เอา
เราสร้างประตู Nether ให้เสร็จก่อนนะครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไปเร็ว ตอนนี้เดี๋ยว เราจะเอาตัวละครของเปานี่ตัวละครตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย
สตีฟ
เจ้าเปาสตีฟ ไปเข้าประตู Nether ครับ
เอ้ยระหว่างทางทำลายก่อนทำลาย
อ๋อทำอะไรขุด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 ครับ
เข้าไปเลย
โอ้ยประตู Nether ถูกทำลายอ้าว
เข้าแล้ว
ตอนนี้เข้าไปได้ไงเนี่ยงงไปหมดเลย ในขณะที่เจ้าเปากำลัง สร้างบ้านของตัวเองอยู่นั่นเอง
ไม่ใช่
เจ้าซอมบี้สองตัว ก็ออกมา ฉันสองคนก็คือซอมบี้ จะไปจัดการเจ้าเปา ถ้ามันหนีไปขึ้นบนบ้านไม่ทันนะเสร็จเราแน่ไปลุย
ขึ้นไม่ได้
โห
ขึ้นไม่ได้
ดูดิเจ้าเปาสร้างสูงมากครับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โหแล้วจะขึ้นยังไงล่ะเอาละพวกเรางั้นเรามาช่วยกันต่อเถอะ ตามเจ้าเปาไปดูว่าจะตามทันไหมอ้อหล่นลงมาแล้วเสร็จเราแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่าไปไหนเจ้าเปาไปไหนแล้วเฮ้ยไปไหนแล้วเฮ้ยทางนู้นเฮ้ยมันปีนขึ้นไปแล้ว เฮ้ยชุบชุบได้แล้ว
เออติ้ว้
เอ ยโอ้ยโดน pickaxe ดีนะเรายังเหลืออีกตัวหนึ่ง ก่อนอื่น
ธนูพิโรธธนูพิโรธกินข้าวแม่
งั้นเราจะต้องเอาระเบิดไปวางที่บ้านของมัน
ปิ้ว
เฮ้ยขนระเบิดไปก่อน
ปิ้ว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 
โอ้ยลบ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  โอ้ ระเบิดโดนตัวเองตายเลยเฮ้ยจะมายิงระเบิดฉันทำไมเนี่ย โอเคครับตอนนี้เจ้าเปาสร้างบ้านของเจ้าเปาเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็นบ้านของคุณพ่อนะครับ ซึ่งก็จะมีทางเข้าอยู่หลายทาง ตัวละครของคุณพ่อเป็นตัวไหนดี นี่เจ้าหน้าเหลืองดีกว่าใช่ นี่ก็คือบ้านของฉันเอง เดี๋ยวฉันดูซิว่าบ้านของฉัน มีตรงไหนที่ น่าสนใจบ้างเฮ้ย นี่มีกล่องวิเศษอยู่ที่บ้านของฉันเลยนะเนี่ยโห งั้นขอดูหน่อยละกันฉันเข้าไปดูก่อนเนาะ เข้าไปในบ้านเรียบร้อย ส่วนของเจ้าเปาก็ทำตะกร้านั่นเองนะครับ
ไม่ใช่
<laughs> บ้านของเจ้าเปาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับไหนตัวละครเจ้าเปาอยู่ตรงไหนครับ อ๋
ไม่ค่อยมีด้วย
อสตีฟอยู่ในนั้นใช่ไหมนี่ก็เป็นการรีวิวนะครับบล็อกแม่เหล็ก Minecraft นะครับพร้อมกับตัวละคร นะครับก็สนุกสนานมากนะครับก็คือน้องๆคนไหนสนใจก็สามารถสั่งซื้อมาเล่นได้นะครับ
หนูมีทาง หนูมีทางออก
นี่อันนี้จะเป็นแบบ100บล็อกนะครับแล้วก็มีตัวละครทั้งหมด9ตัวครับอ่ะโอเคครับฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง pao story ด้วยนะ บ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะไปแล้วโอ้โหต่อซะสูงเลยระวังตกนะ